Te miro y te miro y al fin bendigo, bendigo la suerte de ser tu amor.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะเวลาบ่ายสองโมงตรงแบบนี้ก็ได้เวลาของผู้หญิง ดอทคอม at ไฟว์ กลับมาเจอกันนะคะ วันนี้สอนเชื่อว่ามีคุณผู้ชมหลายท่านนะคะ ที่อาจจะตั้งหน้าตั้งตาติดตามรอคอยที่จะมาเจอกับอาจารย์อรุณวิทย์ในสัปดาห์นี้ค่ะ กับการตั้งชื่อร้านค้านะคะ บริษัทรวมไปถึงแบรนด์สินค้าด้วยค่ะ ต้องอดใจรอนิดนึงในช่วงผู้หญิงเล่าเรื่องนะคะ แต่ช่วง Celebrity Talk วันนี้สอนมีเรื่องที่น่าสนใจและสนุกไม่แพ้กัน กับแขกรับเชิญคนนี้ค่ะ
ชอบอ่านหนังสือดาราอ่านหนังสือดาราจนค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 นตราหน้าว่าไอ้นี่บ้าดารา พี่ก็อยากชนะตรงนั้นว่าไอ้นี่ไอ้บ้าดาราใช้ตรงนี้ให้เป็นประโยชน์เป็นเป็นอนาคตเป็นอาชีพของเราก็เลยได้เป็นอ่าหัวหน้ากองอ่าบรรณาธิการดาราไทยมันก็เป็นที่มาที่ไปของการเริ่มต้นนักปั้น
ค่ะ ค่ะ นักปั้น พี่อุ๊บคะมาถึงณปัจจุบันบ้างนะคะพี่อุ๊บตอนนี้กำลังปั้นน้องอยู่คนหนึ่งที่เห็นบอกว่าเป็นดาวดวงใหม่เลยพี่อุ๊บเล่านิดนึงว่าน้องคนนี้ชื่ออะไรมาจากไหนพี่อุ๊บปั้นยังไง
ครับ อ่าครับ น้องเพชรทกฤษครับเป็นตอนนี้เป็นพระเอกดาวรุ่งเจอน้องเมื่อห้าปีที่แล้ว
พี่อุ๊บปั้นเขายังไงคะถึงสำเร็จมาจนถึงทุกวันนี้
อ่าโหใช้เวลาห้าปีพี่ก็เป็นขั้นตอนเป็นตัวแต่ของพี่อะพาออกงออกงานกับอ่าน้องๆที่มีชื่อพออ่าเก่งสักพักหนึ่งก็มีอ่าเลขาทางช่องหนึ่งโทรมาให้ไปแคสละคร
ค่ะ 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 ค่ะ
ช่องใหญ่เลยก็ไม่ผ่านกลับมาแล้วก็ให้ออกกำลังกายแล้วก็หางานให้ก็พอดีแคสหนังรักสุดท้ายป้ายหน้ากับรถเมย์จากร้อยห้าสิบเอาสามคนน้องติดต้องมาเล่นให้ผู้กำกับเล่นให้นางเอกเล่นให้ผู้บริหารไฟตาดูในห้อง
โอ้โห
เพชรก็มาเล่นกับรถเมย์ปรากฏว่าเพชรได้รับเรื่องน้องได้เล่นอ่ารักสุดท้ายป้ายหน้าพอถ่ายทำระยะหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
เสร็จแล้วพี่ก็พาไปช่องน้อยสีไปยี่สิบเจ็ดธันวายี่สิบแปดธันวาได้เล่นเป็นพระเอกละครเลย The Sixth Sense แล้วก็อีเวนต์อีต่างๆนานาก็มาก็ทำให้พี่แบบกลับมาคือพี่ร้างจากการปั้นเด็กมานานคือคนก็แบบสบประมาทว่าโอ๊ยปั้นเด็กคือนักปั้นคือตกอับแล้วพอน้องกลับมีชื่อเสียงมันก็ได้เครดิต
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้อะไรๆก็เข้ามามันก็ทำให้ทางช่องก็เปิดโอกาสให้พี่ปั้นเด็กต่อเราก็มีกำลังใจมีแรงแล้วก็ปั้นเด็กต่อไปตอนนี้ก็มีสารรุ่นใหม่ๆอีก สี่ห้า คน
อันนี้เป็นเรื่องในมุมเดียวเท่านั้นเองคุณผู้ชมคะที่เราได้ฟังจากพี่อุ๊บในวันนี้นะคะคราวนี้มาถึงเรื่องของภาพลักษณ์บ้างคุณผู้ชมลองสังเกตนะคะว่านักปั้นทุกวันนี้เนี่ยตัวนักปั้นเองเนี่ยกลายเป็นคนดังหรือเป็นเซเลบไปแล้ว
ครับ ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นแต่ละคนก็เหมือนมี character ส่วนตัวของตัวเองแต่
ครับ
พี่อุ๊บของเราคุณผู้ชมคะต้องบอกว่าแรงกล้าซ่าเกรียนที่สุดแล้วที่มาของอันเนี้ยมายัง่ไงคะ character นี้
อาคือช่วงนั้นเวลาออกงานที ทางเจ้าของงานก็บอกต้องแรงนะแล้วพี่ก็เป็นคนที่บอกถ้าทำแล้วต้องทำเต็มที่
ค่ะ คืออันนี้ต้องบอกจริงๆค่ะว่ามันเป็นเรื่องของงาน
ฮะฮะแล้วมันเป็นมันมันมันเหมือนการแสดงอ่ะมันเหมือนการแสดงสอนซึ่งพี่ไม่ได้ใส่ชุดแรงๆไปเดินในห้างไปเดินในท้องถนนพี่แต่งในสถานที่นั้นที่สำคัญคือแต่ละงานมันได้เงินน้อง
มันมากับอาชีพเนาะเขาจ้างเราไป ใช่เหมือนการแสดงจริงๆเข้าใจค่ะ อ่าเข้าใจเข้าใจ ค่ะ อ่ามันเป็นงานมันเป็นอาชีพ
มันได้เงินมันเงินเยอะด้วยแล้วก็พี่ก็นำเงินนี้มาเลี้ยงสุนัขและแมวจรจัด
อืม นี่แหละค่ะกำลังจะโยงเข้ามาสู่ประเด็นนี้คือหลายคนที่ยังไม่ทราบเดี๋ยวบอกนิดนึงก่อนว่าตอนนี้ขณะนี้พี่อุ๊บนะคะเลี้ยงสุนัขจรจัดเป็นร้อยชีวิตมายังไงคะพี่อุ๊บ
ก็มันเกิดจากความที่เรารู้สึกเราสงสารเพราะว่า ครั้งหนึ่งเราเคยลำบากมาเมื่อเรามีพอเพียงเราก็จุนเจือพวกพวกเขาแมวก็เอามาเลี้ยงบางทีในตลาดไปตลาดวันละสองสามตัวพี่เคยเลี้ยงมากสุดในห้องสามสิบเจ็ดตัวพอสักพักหนึ่งก็บอกโอ้โหด้วยสุขภาพก็คุยกับหมอบอกว่าถ้าถ้าอยากไม่ถ้ายังไม่อยากตายเร็วก็ต้องเอาพวกเขาไว้ข้างนอกก็เลยไปไว้ที่ต่างจังหวัดอ่างทองทำบ้านให้เขาแล้วก็ให้พี่สาวดูแล
ค่ะ ปัจจุบันมีกี่ตัวคะพี่อุ๊บ
ก็ปัจจุบันก็แมวประมาณห้าสิบตัวสุนัขก็ยี่สิบสามสิบตัวถ้าในกรุงเทพก็แมวประมาณยี่สิบหมาก็ตามซอกตามซอยถึงเวลาก็ต้องเอาไปให้เขา
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนะคะตอนนี้แบ่งเป็นสองส่วนนะคะคุณผู้ชมค่ะส่วนหนึ่งคือรับเลี้ยงเลยที่อ่างทอง
ครับ ทุกอ่างทองก็จะส่งส่งไปให้ส่งเงินไปให้พี่สาวอาทิตย์ละสามพัน
ที่กรุงเทพนี่คือตามซอกตามซอยนี่พี่อุ๊บทำอะไรทำอะไรคะพี่อุ๊บทำอะไรคะ
ด้วยแล้วก็มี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 ในห้อง ก็เอาไปให้เขาตอนเย็น
คือ เอาอาหารไปคอยเลี้ยงเนี่ยเดินเสร็จงานกลับมาปุ๊บเอาอาหารไป
ฮะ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  ก็เดี๋ยวกลับจากลูกศรก็ต้องไปให้เขากินเนี่ยกลับจากงานเนี่ยก็ถึงเวลาถ้าไปดึกก็ให้กินดึกค่าอาหารวันละสามสี่ร้อยไก่พี่เหมานั่นเลยอ่าเป็นไก่ทอดเอาย่างมั่งเป็นอ่าเป็ดมั่งอะไรมั่งบางทีเป็นหมูมั่ง
นี่ทำทุกวันเหรอคะพี่
ทุกวันเพราะว่าเขาอิ่มแล้วเราก็มีความสุขเรานอนหลับ
แต่ยังมีอีกมุมหนึ่งที่หลายคนอาจจะไม่เชื่อตัวสอนเองมาเจอพี่อุ๊บเนี่ยขนาดรู้จักมา ยี่สิบ กว่าปียังไม่เชื่อว่าพี่ อุ๊บเนี่ยเป็นคนที่สมถะและติดดินมากๆค่ะเพราะเชื่อหรือไม่ว่าทุกวันนี้อุ๊บ
ครับ
วิริยะนะคะดังขนาดนี้คนรู้จักกันทั่วประเทศขนาดนี้ไม่มีรถนะคะ
<laughs> ไม่ จริงครับไม่มีรถครับพี่ไปไหนพี่ก็จะรถประจำทางรถเมล์เรือรถใต้ดินไฟฟ้าแท็กซี่คือเราไม่อยากมีเราเราเอาเราเอาเงินตรงนี้เก็บไว้ดีกว่าแล้วก็บ้านบ้านบ้านปลายชีวิตของเราไปอยู่ต่างจังหวัดพี่ว่ามันสิ่งนอกกายแล้วรถลาติดกรุงเทพด้วยไม่จำเป็นไปไหนพี่มีความสุขบางทีรถเมล์พี่ก็นั่งได้ไปตลาดนั่งรถเมล์ไปสองสามป้ายมีความสุขก็ตรงคงไม่ได้เป็นเรื่องน่าอับอายเรื่องที่ทำให้เราด้อยคุณค่าแน่พี่ว่าดูจิตใจดีกว่า ดูที่เปลือกในอย่าดูเปลือกนอกเลย
นี่นะคะ หวังว่าวันนี้คุณผู้ชมคงได้ข้อคิดอะไรดีๆไปหลายเรื่องเลยและก็นี่แหละค่ะอุ๊บ วิริยะที่หลายคนรู้จักอย่าลืมนะคะคุณผู้ชมค่ะเวลามองใครอย่ามองที่เปลือกนอกภาพที่คุณเห็นอาจจะเป็นมายาก็ได้ต้องใช้ข้อมูลใช้วิจารณญาณเยอะๆเราจะได้ไม่ตัดสินคนผิดนะคะวันนี้ขอบคุณพี่อุ๊บมากๆค่ะ
ครับครับได้ครับขอบคุณครับครับ
สนับสนุนรายการโดย น้ำดื่มสะอาดน้ำดื่มตราสิงห์ ครีมหน้าเรียว reface สัมผัสประสบการณ์ใหม่เพื่อใบหน้าแลดูเรียวกระชับได้รูป โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก ศูนย์ ผลิตภัณฑ์ตราแม่พลอย เสน่ห์ไทยแท้แม่พลอย
ชาขาวผสมสมุนไพรตราไวท์เนเจอร์ คัดสรรคุณประโยชน์ให้ตรงใจคุณ โทร ศูนย์ แปด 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 เจ็ด สี่ สาม หก ศูนย์ ศูนย์ ดีสปายไคโรแพคติก บำบัดอาการปวดด้วยทางเลือกใหม่ไม่ใช้ยาไม่ผ่าตัด โทร ศูนย์ สอง สาม แปด หนึ่ง สี่ สาม สาม หก และ ศูนย์ สอง สอง ห้า สี่ ห้า แปด ห้า เจ็ด
ช่วง Beauty Guru นะคะเป็นช่วงใหม่ที่เราเปิดโอกาสให้คุณผู้ชมทุกท่านไม่ว่าจะผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะที่มีปัญหาเรื่องราวเกี่ยวกับสารพันปัญหาความงามค่ะสามารถจะโทรศัพท์เข้ามาหรือว่าจะเมลเข้ามาหาเราก็ได้นะคะเราจะไปเสาะหาคำตอบจากกูรูในแต่ละด้านมาฝากค่ะอย่างเช่นวันนี้มีคำถามฝากมานะคะว่า
Wow.
ปัญหาอ้วนลงพุงจะกำจัดอย่างไรแหมเรียกว่าเป็นปัญหาใหญ่ระดับประเทศเลยนะคะเพราะว่าแม้แต่กระทรวงสาธารณสุขบ้านเราค่ะยังต้องออกมารณรงค์ให้คนไทยเนี่ยลดพุงกันนะคะเพราะปัญหานี้จะว่าไปเป็นปัญหาที่แก้ยากมากค่ะคือบางคนนะคะคุณผู้ชมคะไม่ได้อ้วนมากแต่ว่ากลับมีไขมันส่วนเกินที่กำจัดไม่ได้สักทีอยู่ตามต้นแขนต้นขาหรือว่าหน้าท้องนะคะรอบเอวแล้วก็ตรงสะโพกนะคะวันนี้รายการของเราเลยขอถือโอกาสไปสืบเสาะสารพันวิธีในการกำจัดปัญหาเหล่านี้ให้สิ้นซากให้ได้ไปดูข้อมูลที่เรารวบรวมมาฝากกันเลยค่ะ
วิธีการที่หนึ่งได้ผลช้าหน่อยค่ะ แต่ว่าเห็นผลแน่นอน นั่นก็คือการบริหารแบบเน้นเฉพาะจุดค่ะ เตรียมตัวให้พร้อมแล้วทำตามกันเลยค่ะ ท่าที่หนึ่ง นอนหงาย เหยียดขาตรง ยกขึ้น ตั้งฉาก แล้วลดลงแบบไม่แตะพื้น ทำสิบครั้ง สามเซตค่ะ ท่าที่สอง นอนหงาย ยกขาขึ้นเล็กน้อย แล้วทำท่าถีบจักรยานกลางอากาศสิบครั้ง อีกสามเซตค่ะ วิธีที่สอง กรณีอยากจัดการปัญหาแบบจัดเต็มและเร่งด่วน กูรูเขาแนะนำให้พึ่งเทคโนโลยีบางอย่าง ที่ถูกคิดค้นมาเพื่อเป็นตัวช่วยในการกำจัดไขมันส่วนเกิน ที่เอาออกยากๆโดยตรงเลยค่ะ อย่างตามหน้าท้อง สะโพก ต้นแขน ต้นขา แล้วก็ปีกหลังค่ะ ตัวอย่างเช่น ทางยุโรปได้ค้นพบวิธีการฆ่าเซลล์ไขมันเฉพาะจุดแบบกำจัดได้ในครั้งเดียว โดยใช้คลื่นความเย็นในระดับต่ำกว่าจุดเยือกแข็ง เข้าไปทำลายเซลล์ไขมันที่สะสมมานาน จากนั้นจะใช้คลื่นอัจฉริยะที่เรียกว่า shock wave ที่จะสั่นสะเทือนเพื่อขับเจ้าไขมันที่ถูกทำลายออกจากร่างกายตามกระบวนการธรรมชาติแบบเร่งด่วน ทำให้เห็นผลเร็วทันใจค่ะ
แม้ต้องบอกว่ามนุษย์เรานี่ฉลาดจริงๆนะคะช่างคิดช่างค้นช่างหาวิธีใหม่ๆในการต่อสู้เป็นตัวช่วยแก้ปัญหาสารพันอย่างปัญหายากๆแม้แต่ไขมันส่วนเกินก็ยังช่วยได้นะคะแต่ตอนนี้ลองมาดูวิธีที่สามกันบ้างค่ะ
ใครอยากหมดปัญหาไขมันส่วนเกินแบบถาวร ต้องจำกัดอาหารด้วยค่ะ นั่นคือการลดละเลิกแป้งและน้ำตาล รวมถึงไขมันไม่ดี และเน้นรับประทานอาหารที่ช่วยเผาผลาญไขมันสูงๆ เช่น อบเชย ขมิ้น เพียงแค่นี้ก็สามารถโบกมือลาพุงใหญ่ๆ ไขมันย้วยๆที่สะสมกันมานานได้แล้วค่ะ
โอ้โหฟังแล้วอย่าลืมไปทำตามกันนะคะจะได้มีรูปร่างสวยๆหล่อๆไว้อวดคนรอบข้างไปนานๆนะคะแต่สำหรับคนที่มีปัญหาฟังให้ดีเลยค่ะช่วงนี้นะคะสอนมีของขวัญพิเศษมาฝากแฟนรายการโดยเฉพาะสำหรับผู้ที่ร่วมสนุกโทรศัพท์เข้ามาตอบคำถามค่ะจะได้รับเป็น gift voucher จาก Perfect Slim นะคะเพื่อไปดูแลรูปร่างแก้ปัญหาไขมันส่วนเกินกันนะคะจะเป็นยังไงไปติดตามชมกันเลยค่ะคำถามท้ายช่วงนี้คือวิธีกำจัดไขมันที่ถูกคิดค้นจากทางยุโรปมีหลักการยังไงค่ะก็ใช้ความเย็นในระดับต่ำกว่าจุดเยือกแข็งทำลายเซลล์ไขมันขอใช้ความร้อนในระดับสูงสุดละลายเซลล์ไขมันค่ะฟังแล้วโทรศัพท์มาตอบคำถามกันได้เลยนะคะที่เบอร์ ศูนย์ สอง เเจ็ด หนึ่ง เก้า หก สาม สาม ศูนย์ สำหรับ ยี่สิบ ท่านแรกค่ะที่ตอบถูกจะได้รับ Gift Voucher Perfect Slim ลดหุ่นปั๊บ รับหุ่นสวยทันทีนะคะ มูลค่าถึง สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ เพื่อไปสัมผัสกับทรีทเมนต์นะคะ ในการสลายไขมันพร้อมกับ ดีท็อกซ์ของเสียออกไปจากร่างกายเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการเผาผลาญไขมันเพื่อสุขภาพที่ดีด้วยนะคะ
สนับสนุนรายการโดย เครื่องผลิตน้ำอัลคาไลน์ เค วาย เค อันดับหนึ่งจากประเทศเกาหลี โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด ห้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ผลิตภัณฑ์ธัญพืชถั่วงาตราข้าวทอง รวมคุณค่าคัดสรรจากธัญพืช
Perfect Slim สถาบันดูแลรูปร่างและเสริมสร้างสุขภาพแบบองค์รวม หุ่นดี ลดเร็ว พร้อมจริง สุขภาพดีให้ผลลัพธ์ที่ถาวร โทร ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง เก้า หก สาม สาม ศูนย์ ชาขาวผสมสมุนไพรตราไวท์เนเจอร์ คัดสรรคุณประโยชน์ให้ตรงใจคุณ โทร ศูนย์ แปด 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 เจ็ด สี่ สาม หก ศูนย์ ศูนย์
Me preguntan que por qué eres mi cachete.
และตอนนี้อาจารย์อรุณวิทย์วงศ์จตุพัฒน์ก็พร้อมอยู่ตรงนี้แล้ว สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับคุณลูกศรสวัสดีครับท่านผู้ชม
แนะนำอาจารย์ให้หลาย ๆ คนได้รู้จักกันก่อน อาจารย์อรุณวิทย์เนี่ยเป็นเจ้าของเว็บไซต์มหามงคลนะคะ ซึ่งโด่งดังอยู่ในโลกของโซเชียลเน็ตเวิร์กอันดับต้น ๆ ในบ้านเราเลยนะคะ วันนี้อาจารย์จะมาให้ความรู้ในเรื่องของโหราเลขศาสตร์กันอีกครั้งหนึ่งมาพูดถึงเรื่องของการตั้งชื่อร้านค้า
ครับ
อาจารย์บอกไม่ใช่แค่ชื่อคนนะคะ นามสกุลคนนะคะ ร้านค้าไม่ว่าจะเป็นชื่อร้านชื่อบริษัท
ครับ
ชื่อสินค้าสำคัญหมดเลย
สำคัญครับ
ส่งผลยังไงคะอาจารย์
คืออย่างนี้ต้องยอมรับก่อนว่าเราทำสินค้าขึ้นมาคงเราไม่ได้เป็นมูลนิธิเราต้องการแสวงหากำไรถูกไหม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นดาวศุกร์คือดาวแห่งโชคลาภการเงินทุกอย่างมันมีความสำคัญหมด
อืม อืม
สินค้าบางอย่างเราลองไปเช็คดูได้นะครับใช้เว็บผมเนี่ยแหละเป็นประโยชน์ในการเช็คอย่าเพิ่งเชื่อลองไปเช็คดูก่อนว่าเอ้ยสินค้ายี่ห้อนั้นมันดังจริงแล้วไม่ไม่ดังจริงมันทำไมอยู่ยั้งยืนยงมาถึงจุดจนปัจจุบันนี้เราลองเช็คดูได้แบรนด์ดังๆนะใช่ทั้งนั้น
อืม อ่า ค่ะ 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 มีตรวจฟรี
ครับ
ลองดูเลยค่ะ และพิสูจน์เป็นเชิงวิทยาศาสตร์ด้วยตัวเอง
ครับ
คราวนี้มาถึงหลังจากพิสูจน์กันเรียบร้อยแล้ว ชื่อเนี่ยมันออกฤทธิ์ยังไงในด้านไหน และถ้าไม่ดีมันจะออกฤทธิ์ยังไงคะอาจารย์ในแง่ของร้านค้า
ครับคืออย่างนี้เราต้องต้องแยกก่อนระหว่างภาษาไทยกับภาษาอังกฤษ
ค่ะ
ทีนี้ถ้าสมมุติเราแบรนด์เราเนี่ยจะส่งขายต่างประเทศหรือว่าเราจะขายในประเทศล่ะครับถ้าเราส่งขายต่างประเทศแบรนด์เราน่าจะใช้เลขศาสตร์ของภาษาอังกฤษ
อ๋อ
ภาษาต่างชาติมาเป็นตัวแทนมากกว่าแต่ถ้าเราจะขายอยู่ในไทยๆหากินกับคนไทย
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ก็แบรนด์เราก็ใช้ชื่อภาษาไทยเป็นเลขศาสตร์ไป
คราวนี้หลักในการตั้งชื่อนะคะอาจารย์เราจะดูยังไงว่าเราควรจะตั้งชื่อแบบไหนเห็นอาจารย์บอกว่าแต่ละตัวเลขเนี่ยนะคะ ที่เป็นมงคลด้วยกันนี่แหละ ให้ผลต่างกัน อาจารย์ยกตัวอย่างให้ฟังนิดนึง
ใช่ครับ คือยกตัวอย่างว่าการตั้งชื่อถ้าผมต้องแยกกับชื่อคนก่อนนะ
ค่ะ
ชื่อสินค้าเนี่ยมันจะมีเรื่องของธาตุของดวงดาวก่อน
ค่ะ
ต้องเหมาะสมกับท่านอย่างเช่นสมมติว่าคุณลูกศรทำเครื่องสำอางขายเงี้ย
อ่าค่ะ
ผมแนะนำเลยชื่อเครื่องเครื่องสำอางของคุณลูกศรน่ะ
ต้อง
จะต้องเป็นดาวศุกร์เท่านั้น ดีที่สุด
เพราะว่าดาวศุกร์คือเลข
ของความสวยงามของโชคลาภการเงินความสวยอะไรฮะดาวศุกร์ก็คือสิบห้า
เลขเลขห้าหรือหกนะคะอาจารย์คะ เลข
ยี่สิบสี่อย่างเงี้ยสี่สิบสองก็รวมแล้วก็ได้ได้หกเหมือนกัน
อืม ค่ะ
อย่างนี้ดีจะจะส่งผลเร็วมากแต่บางคนก็มันหาตัวลงไม่ได้จริงๆก็อารมณ์อร่วยเพราะมันก็ได้เงินเหมือนกันเพียงแต่ความแรงของธาตุเนี่ยมันจะต่างกัน
ค่ะ อืม อาจารย์เรายกตัวอย่างเลขชุดสวยๆที่เหมาะกับชื่อของร้านค้าหรือธุรกิจนิดนึงได้ไหมคะ
ถ้าชื่อชื่อชื่อสินค้านะครับชื่อสินค้าก็ชื่อสิบห้าก็สิบสี่
ค่ะ
สิบห้าเนี่ยใช้ได้ละ
อ่าคุณผู้ชมจดไว้เลยนะคะ
สิบสี่ สิบห้าเนี่ยดียี่สิบสี่เนี่ยดี
ค่ะ ค่ะ
เป็นเลขมงคลก็แล้วกันนะฮะยี่สิบสี่
ค่ะ
สามหก สี่เอ็ด สี่สอง สี่ห้านี่ก็แรงดี สี่ห้าเป็นเลขโชคลาภทำแล้วแบบเหมือน
อืม อืม มีเงินทองเข้า
อ่ามันโชคลาภมันค่อนข้างชัด
เอาละค่ะอันนี้เป็นเลขชุดดี
สี่ห้าเป็นเลขแห่งโชคลาภใช่
คราวนี้เลขชุดไหนที่ร้านค้าชื่อสินค้าไม่ควรมีเลยคะ
อ๋อแน่นอนครับที่รวมกันแล้วได้เจ็ดเช่นสิบหกเปิดได้สิบหกเนี่ยอย่าไปตั้งเลยครับเหนื่อยเปล่าไม่คุ้มค่าแต่บางบางคนเนี่ยตั้งได้ยี่สิบ
แล้ว
ยี่สิบนี่ก็ร้านคุณสวยนะร้านคุณมีชื่อเสียงนะแต่ว่าได้เงินน้อยหน่อย
ค่ะอะไรอีกคะ
อ่าเลขยี่สิบห้า
ยี่ห้านี่เหนื่อยใช่ไหมคะอาจารย์เหนื่อยมากบวกเป็นเจ็ด
เหนื่อยมากนะเก่งนะคุณลูกศรเก่ง เมืองมันเจ็ด
อุปสรรคติดขัดไปหมด
ใช่ครับสามสิบวุ่นวายทะเลาะวิวาท
ค่ะ กรณีที่เราตั้งชื่อไปแล้ววันนี้คุณผู้ชมลองเคาะดูอูเลขของเราไม่ดีเลยแก้ได้ไหมคะอาจารย์ถ้าเราไม่อยากเปลี่ยนชื่อหรือต้องเปลี่ยนชื่ออย่างเดียว
อย่างนั้นที่อย่างนั้นต้องแก้ที่ดวงแล้วดวงของเจ้าของกิจการต้องมาแก้แล้วแก้ดวง
ให้ง่ายนี่เปลี่ยนชื่อดีกว่าเพราะจริงๆไปจดทะเบียนใหม่เปลี่ยนชื่อก็
ครับ มันง่ายที่สุดแล้วล่ะครับไม่ยากไม่ยากคุณยุ่งแค่
ก็ไม่ยากใช่ไหมคะ
บางบางบาง
ขั้นตอน
โอกาสบางขณะแค่นั้นเองแล้วต่อต่อไปคุณรวยนะ
เอาละค่ะวันนี้ได้ความรู้ในเรื่องของการตั้งชื่อไม่ว่าจะเป็นร้านค้าชื่อบริษัทชื่อสินค้านะคะคุณผู้ชมลองเอาไปประกอบวิจารณญาณลองใช้ในการประกอบกิจการงานของคุณดูค่ะหวังว่าจะเกิดเรื่องที่ดีๆขึ้นในชีวิตของทุกคนนะคะแต่ถ้าคุณผู้ชมฟังแล้วนะคะมีข้อสงสัยอะไรต่างๆถามได้ที่เว็บไซต์ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะคะจะได้ให้ชีวิตทุกคนเนี่ยมีเหมือนไกด์นำทางให้เดินนะคะเอาละค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์อรุณวิทย์เอาเรื่องราวดีๆที่หลายๆคนในยุคนี้สนใจกันกับโหราเลขศาสตร์มาบอกต่อนะคะ
ถามได้ที่เว็บไซต์ได้ ครับ ครับครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ยินดีความยินดีครับ
เอาละค่ะตอนนี้เดี๋ยวเราพักโฆษณาสักครู่ช่วงหน้าไปเจอกับคุณอุ๋ยกับเรื่องราวของการทำดีของคนยุคใหม่กันนะคะ
สนับสนุนรายการโดย เครื่องผลิตน้ำอัลคาไลน์ เค วาย เค อันดับหนึ่งจากประเทศเกาหลี โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด ห้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง และ ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด ห้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคณิษฐา เอส เอส และคณิษฐา เอส Gold สูตรกลูตาไทโอนและถั่วขาว ลดน้ำหนักดูแลรูปร่าง พร้อมดีท็อกซ์ชะล้างสารพิษ ด้วยอาหารเสริมคณิษฐาฟรุตตามิน โทร ศูนย์ แปด เจ็ด แปด ศูนย์ เจ็ด แปด แปด สาม สาม
Me preguntan que por qué eres mi cachorro.
ช่วงผู้หญิงพาทำดี สนับสนุนการทำดีโดย ทุกหยดซ่าโซดาสิงห์ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะพบกับอุ๋ยนะคะ วันนี้นะคะ คุณลูกศรได้นำเสนอข้อมูลให้คุณผู้ชมอย่างเต็มเปี่ยมเลยนะคะ ส่วนตัวอุ๋ยเองนะคะ ก็จะมาเชิญชวนคุณผู้ชมทำความดี ซึ่งเป็นความดีอย่างง่าย ๆนะคะ และในวันนี้นะคะ แขกรับเชิญที่จะมาแบ่งปันประสบการณ์การทำดีอย่างง่ายๆ เรียบง่ายเป็นนักธุรกิจหญิงนะคะ ที่ประสบความสำเร็จเรื่องราวของเธอจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ตัวเองเนี่ยเป็นคนที่เลี้ยงสัตว์ และก็ค่อนข้างรักรักสัตว์มากคนนึงนะคะ ตอนนี้ในประเทศไทยก็จะมีมูลนิธิเกี่ยวกับช่วยเหลือสัตว์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์พิการ สัตว์ที่โดนมนุษย์อย่างเราทำร้าย หรือว่าจะเป็นสัตว์ที่เป็นจรจัดนะคะ หาบ้านไม่ได้ ยังไงฝากถึงคุณผู้ชมนะคะ ใครที่พอมีกำลังทรัพย์ ก็อยากให้ไปตามมูลนิธิต่างๆ ตอนนี้เขาเปิดรับมากมาย อยากจะให้กันร่วมกัน บริจาคเงินตรงนี้ช่วยเหลือพวกมันหน่อยค่ะ
ค่ะก็ต้องขอขอบคุณคุณแคทนะคะ ที่มาแบ่งปันประสบการณ์ทำความดีนะคะ นั่นก็เป็นการทำดีอย่างง่าย ๆนะคะ เชื่อว่าคุณผู้ชมคงสามารถทำตามได้โดยไม่ยากเลยค่ะ
ช่วง Good Health
มาถึงช่วง Good Health นะคะ ซึ่งวันนี้เราก็จะมีเรื่องราวสุขภาพมาฝากคุณผู้ชมค่ะ และเพื่อให้นะคะไม่ตกเทรนด์กับบรรยากาศในตอนนี้เป็นเทศกาลการกินเจนะคะ เรามีเคล็ดลับการกินอาหารเจอย่างไรนะคะ หรือแม้แต่จะเป็นนักมังสวิรัตินะคะ ทานยังไงนะคะ ไม่ให้ขาดสารอาหาร เรื่องราวจะเป็นยังไงไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ
ค่ะในช่วงเทศกาลกินเจนะคะขอสำหรับเทศกาลกินเจก่อนนะคะการกินเจก็เหมือนการกินอาหารทั่วไปก็คือกินให้ครบห้าหมู่โดยเราเรากินพวกถั่วเมล็ดแห้งนะคะแล้วก็ธัญพืชต่างๆแทนทดแทนโปรตีนที่ได้จากเนื้อสัตว์นะคะส่วนในกลุ่มของผักและผลไม้ให้เน้นกับผักผลไม้สีเขียวเข้มสีเข้มๆนะคะเขียวเข้มหรือแดงเข้มเพื่อให้ได้รับวิตามินและเกลือแร่ได้เต็มที่นะคะแล้วก็มาช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกายนะคะช่วยระบบต่างๆของร่างกายในกลุ่มของคนที่ทานมังสวิรัตินะคะแบบเคร่งครัดเป็นระยะเวลานานนะคะในกลุ่มนี้จะมีความเสี่ยงในการขาดในกลุ่มของวิตามิน บี สิบสอง ซึ่งวิตามิน บี สิบสอง นี้คะจะเจอในกลุ่มเนื้อสัตว์เป็นส่วนใหญ่เพราะฉะนั้นในกลุ่มที่ทานมังสวิรัติแบบเคร่งครัดจะแนะนำให้ทานพวกอาหารที่เกิดจากการหมักของถั่วอย่างเช่นพวกซีอิ๊วพวกถั่วเน่านะคะอย่างเงี้ยให้ทานเป็นประจำทุกวันนะคะแล้วก็เสริมอย่างพวกสาหร่ายเข้าไปด้วยค่ะจะได้ป้องกันการขาดวิตามิน บี สิบสอง ได้ค่ะ
เป็นไงคะกับข้อมูลดีๆอย่างนี้นะคะสำหรับคนที่กำลังรับประทานเจในอยู่ในช่วงนี้นะคะสิบวันก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะคะเพราะว่าการงดละเว้นเนื้อสัตว์เนี่ยเป็นสิ่งที่ดีต่อสุขภาพอยู่แล้วแต่สำหรับผู้เป็นนักมังสวิรัตินะคะซึ่งรับประทานมังสวิรัติตลอดชีวิตนะคะก็คงต้องปรับเปลี่ยนนะคะหาทางเลือกใหม่ๆให้กับตัวเองเพื่อสุขภาพที่ดีค่ะเอาละค่ะช่วงเวลาของอุ๋ยหมดลงแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปพบกับคุณลูกศรกันเลยค่ะสวัสดีค่ะ
เอาละค่ะวันนี้นะคะสอนต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการค่ะ น้ำดื่มตราสิงห์นะคะ ผลิตภัณฑ์ถั่วงาตราข้าวทองค่ะ ครีมหน้าเรียว reface แม่พลอย ชาขาวผสมสมุนไพรไวท์เนเจอร์นะคะดีสปายไคโรแพรกติกเครื่องผลิตน้ำดื่มอะคลาย เค วาย เค และผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคณิษฐาฟรุตตามินค่ะ ส่วนสัปดาห์หน้านะคะ พลาดไม่ได้เช่นกันค่ะ เพราะเราจะมาท้าพิสูจน์ในเรื่องของหัตถศาสตร์พยากรณ์กับอาจารย์พัชนีซึ่งถือว่าเป็นอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญในด้านของวิชาการดูลายมือที่โด่งดังมากในประเทศไทยคนหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งเขาว่ากันว่าศาสตร์นี้ค่ะ สามารถจะบ่งบอกเป็นลายแทงของชะตาชีวิตได้เลยทีเดียว จะเป็นยังไงเรามาท้าพิสูจน์กันสัปดาห์หน้า วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ เจอกันอังคารหน้า สวัสดีค่ะ
A tu lado yo no sé lo que es tristeza y las horas se me pasan sin sentir. Tú me miras y yo.